เรามารีวิวสตรอเบอรี่นะครับ ลูกใหญ่ โอ้โห ใหญ่เป็นปึ๊กเลย เนื้ออย่างเน้น กินเลยกินเลย หวาน อร่อยมาก หวานหวานเนี่ยครับ ถ้าคนชอบกินเค็มก็ไปกินน้ำปลานะครับ เนื้อข้างในน้ำอย่างเน้น ข้างในเป็นแบบนี้ สตรอเบอรี่ ข้างในเม็ดก็เยอะอร่อย ผมชอบกินสตรอเบอรี่มากๆเลย ชอบกินหัวมะเขือเทศ คลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ ติดตามด้วยนะครับ